สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านนะครับ มาเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กัน ตอนนี้อยู่ภูเก็ตนะครับ ตอนนี้อยู่กลางเมืองใจกลางใจหรือกลางเมืองปุ้ย
ใจกลางเมือง
อ๋อใจกลางเมืองโทษทีภาษาอ่อนจริงๆนี่คือถนนกลางเมืองเมืองภูเก็ตเลยนะครับ นี่คือพวกร้านๆนะเรามาดูกันนะ เดี๋ยวร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะทุกคนก็ยังเปิดอยู่นะครับ นะขายของกันเนี่ยนะร้านขายของนะ สวัสดีจ้าเป็นไงขายดีไหม ตั้งแต่เขาเปิดภูเก็ตนี่คนกลับมาไหม ฮะ ยังน้อยอยู่ใช่ไหม เราอยากชักชวนให้คนมาเที่ยวไหม อยากให้มาเที่ยวกันนะ แต่ภูเก็ตนี่ปลอดภัยใช่ไหมฉีดกันเยอะแล้วใช่ไหม เนี่ยนะครับคนไทยครับเราต้องมาสนับสนุนนะพี่น้องชาวใต้เรานะ เขาก็ฉีดกันแล้วนะ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องได้การมีทำธุรกิจให้รอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่ามาภูเก็ตมายังไงนะ แล้วตั้งแต่เขาเปิดไอ้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยคิดว่ามันกลับมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ ดูความรู้สึกสิคนมามากขึ้นน้อยลง
มาก มาเนาะ
คนกลับมาเยอะไหม เหรอพวกฝรั่งหรือคนไทยส่วนมาก นะคนไทยอ่ะนะ โอเคนะช่วยคนไทยนะครับอย่าลืมนะมาเที่ยวกันนะเราต้องมาสนับสนุนภูเก็ตกันนะขอบคุณมากนะครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับเมื่อเช้าผมได้บินมานะเดี๋ยวจะได้อธิบายทุกคนฟังว่าเขาทำมายังไงนะ ก็คือ
ใส่หน้ากาก
ถ้าคุณบินมาภูเก็ตนะครับ ถ้าคุณบินมาภูเก็ตนะ คุณก็ต้องภูเก็ตนี่พิเศษนะครับ ภูเก็ตกับกระบี่เนี่ยถ้าคุณจะบินมานะ คุณต้องมีสองอย่างเลย หนึ่งคุณต้องฉีดวัคซีน แล้วนะครับ บวกกับคุณต้องมี ATK test นะครับ คือไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยคุณไม่ต้องมี ATK test แต่ถ้าบินมาภูเก็ตหรือกระบี่เนี่ย ตอนที่เช็คอินเนี่ยคุณต้องมี ATK test ด้วย ถ้าคุณไม่รู้จะไปทำ ATK test ที่ไหนเนี่ยผมกับปุ้ยวันนี้ก็ไปทำที่สุวรรณภูมิเลยนะครับเสีย 450 บาทนะ หลังจากนั้นคุณก็จะเอา ATK test กับวัคซีน2อันเนี่ยให้กับทางเช็คอินเขาดูเขาจะให้คุณบินมาภูเก็ตได้ พอมาถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยไม่ได้เรื่องเยอะเลยนะ ง่ายมาก ขอให้คุณกรอกไอ หมอชนะนะ
ภูเก็ตโก
เขาเรียกว่าภูเก็ตโกนะที่เรียกภูเก็ตโกนะ กรอกเสร็จก็เข้าได้เลยนะครับโดยที่ตอนนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เคยมาภูเก็ตนะ ดีอย่างคือ ของถูก นะครับเมื่อกี้พูดคุยกับผมไปกินร้านอาหารหนึ่งเนี่ยเรียกของเก๋ๆมาดูร้านเก๋ๆในภูเก็ตสินะครับ ร้านที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องจองกันไปละทิศจองกันเป็นเดือนเนี่ยเดี๋ยวนี้เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ของภูเก็ตที่เราเคยคิดว่าแพงเนี่ยก็ไม่แพงวันนี้ผมจะไปอยู่โรงแรมที่ลากูน่านะ ลากูน่าภูเก็ตนะครับ เป็น Master Suite เลยนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อะไรครับ เป็นไงบ้างภูเก็ตตอนนี้
นี่
มาคุย
เริ่มดีขึ้นยัง ที่อะไร
เรือ แล้วคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวคนภูเก็ตตอนนี้คิดเกี่ยวกับโควิดยังไงครับ
เข้ามายากคือว่าคนฉีด3 เข็มแล้วยังต้อง swab อีกกับคนภูเก็ตเองอ่ะ
ใช่อันนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าภูเก็ตกับกระบี่เนี่ย ไม่เหมือนกับเชียงใหม่เชียงรายนะถ้ามาคุณยังต้อง swab อยู่ดีนะครับคือต้องมีทั้งฉีด2 เข็มบวกกับ swab แล้วคนฝรั่งมาเที่ยวไหมพี่ตอนนี้
มี เยอะ
มีเยอะใช่ไหม
ก็มาเดินแต่ว่าเขาก็ไม่
เคยสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกนะครับพี่ ร้านในร้านครบพวกนี้นะที่เราต้องมาสนับสนุนเนี่ย ตลาดเขาไม่ใช่ตลาดฝรั่ง คนไทยเองต้องกลับมาสนับสนุนกัน คนที่อยู่กรุงเทพตอนนี้ ที่จะบอกอะไรเขามากเขาควรจะกลัวมากมาภูเก็ตไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
เพราะ ว่าส่วนมากคนภูเก็ตจะฉีด ประมาณ 5-6% อยู่
โอ้ ฟังดีนะครับจากคนในภูเก็ตเลยนะ มาเที่ยวภูเก็ตปลอดภัยมาก เพราะคนภูเก็ตส่วนมากเนี่ย2 เข็มนี้เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยสามเข็มที่สามแล้ว
เริ่มเข็มที่3แล้วแต่ผมสังเกตอย่างนะภูเก็ตตอนนี้ของถูกนะ
ถูกมากทุกอย่างถูกทุกอย่าง
ทุกอย่างถูกหมดนะครับอย่างวันนี้ที่ผมบอกนะผมไปอยู่โรงแรมที่ลากูน่านะเมื่อก่อนห้องที่ผมจะอยู่เนี่ยคืนละ
ค่าโรงแรม
24,000 บาทนะ วันนี้ผมจองได้เพียง 5,000 บาทต่อคืนหนึ่งเป็น Presidential Suite เนี่ยนะ112 เมตรนะครับโอ้โหอย่างใหญ่เลยนะ
แล้ววันนี้มันมีโปรโมชั่นไงที่ว่าที่รัฐบาลให้ก็หมดแล้วอ่ะอะไรใครที่ว่าท่องเที่ยวอ่ะ
ยังก็อยากให้รัฐบาลกระตุ้นตรงนี้หน่อย
หมดแล้ว
นี่รัฐบาลครับ รัฐบาลครับตอนนี้ภูเก็ตฉีดวัคซีนแล้วคนเริ่มกลับแล้วก็ควรจะมีโครงการช่วยกระตุ้นใช่ไหม
ช่วยแล้วแต่ว่าโปรโมชั่นที่เขาออกมาเนี่ยหมดแล้วที่ไทยที่ว่าให้ท่องเที่ยวที่ให้อะไร
ค่ะเที่ยวด้วยกัน
เที่ยวด้วยกัน
เที่ยวด้วยกันอ้าวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่พี่มีอะไรจะฝากรัฐบาลไหมอยากให้ช่วยอะไรไหม
หมดแล้ว มันก็ดีอะแต่ว่ารัฐบาลก็เขาก็โอเคนะเขาทำงานเขาเต็มที่อยู่แล้วอะ ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใครก็ไม่อยากให้ใครจะให้เกิดหรอกแต่ว่ามันเกิดมาแล้วมันก็ต้องช่วยๆกัน
ก็ต้องเต็มที่กัน พี่ยืนยันไหม ภูเก็ตปลอดภัยยืนยันหน่อยดิ
ปลอดภัย 100%
ยกนึกว่านะภูเก็ตปลอดภัยไหมเฮียดูน้องที่นอนอยู่ครับ
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับพี่ครับขอโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
ครับครับครับ ตามหน่อย
เนี่ยนะครับคือ ผมเนี่ยอยากสนับสนุน ให้เลิกกลัวกัน เราต้องช่วยกันครับ นะผมมาคราวนี้เพราะผมอยากมาเห็นกับตา คนบอกว่าหนึ่งมาภูเก็ตลำบากยาก หรือคนบอกมาภูเก็ตแล้วอย่างงู้อย่างนี้มาได้มาเที่ยวกัน มาเอาเงินมาให้แม่ค้าเขานะถูกต้องไหมแม่
ถูกต้องค่ะ
เอาเงินมาให้แม่ค้าคนไทยอย่ากลัวภูเก็ตฉีดวัคซีนยัง
เห็นแล้วค่ะสามเข็ม
3 เข็มภูเก็ต3 เข็มกันแล้วจะกี่เข็มแล้ว กี่เข็มแล้วเนาะ3ภูเก็ตนี่เป็นเมืองพิเศษจริงๆนะคนส่วนมาก2 เข็มไปแล้วใช่ไหมครับเราจะเริ่ม3แล้วนะหวัดดีจ้าเป็นไงคิดเห็นยังไงตอนนี้ภูเก็ต เหนื่อย ต้องชวนคนไทยกลับมาใช่ไหม คืออย่านึกนะครับว่าภูเก็ตเนี่ยเขาอยู่ด้วยฝรั่งไม่ใช่ใช่ไหม เขาอยู่ด้วยคนไทย คนไทยต้องมาเที่ยวกัน นะเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เข้าใจคนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็บอกไอ้ทอม ตังกูยังไม่มีเลยจะไปเที่ยวได้ยังไง ก็ถ้าเรามาเที่ยวนะช่วยเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะครับ เงินในประเทศมันต้องหมุนเวียนก่อนรัฐบาลนะก็มีโครงการนะเอาโครงการออกมาช่วยสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวหน่อยนะใช่ไหมครับ โอ้เดี๋ยวอิ่มตื้อเลยกินอะไรไม่ไหวนะ
กลับก็ได้ค่ะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ก็ โอเคนะเอาใหม่นะครับถ้าจะมาภูเก็ตนะ สายการบินที่ผมบินมาวันนี้คือไทยเวียดเจ็ตนะครับ สะดวกสบายมาก ต้องฉีด ATK ต้อง2 เข็มแต่มาแล้วก็มาได้นะครับมาเที่ยวกันนะมาช่วยสนับสนุนธุรกิจกันนะครับโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จำได้ค่ะ
จำได้โอ้เป็นเกียรติมากเลยครับเป็นไงภูเก็ตตอนนี้ ก็ชวนคนไทยมาเที่ยวใช่ไหม นะเราต้องมาชวนนะสนับสนุนกันนะครับสวัสดีครับ เนี่ยนะคนภูเก็ตนะคนใต้เนี่ยนะคนใต้เนี่ยเขาจะบอกตลอดว่า นิสัยดีน่ารักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหม
ให้คำก่อนได้ค่ะ
อยากให้คนไทยกลับมาเที่ยวใช่ไหมจ๊ะ
อยากค่ะที่สุดเลยค่ะ
โอเคกลับกันมานะครับโอเคขอบคุณมากค่ะ
พอยัง